สิว่าจังไดเนาะมันคือความจริงเนาะทุกคนเฮาบ่เคยเห็นเนาะเฮามาได้เห็นในเมืองไทยเฮาก็ตื่นเต้นเฮาก็ว้าวทุกคน นี่แหละ โอ้โห เมืองไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์ทุกคน
ว้าวไทยแลนด์
ว้าวได้คำเดียว ว้าว สุดยอด
สุดยอดเนี่ยคือหยังคนหลายบ่
คนหลายขนาดบอสที่สำคัญมีแต่สาวต่างชาติทุกคน
มีแต่ฝรั่ง
โอ้โห โอ้บ่ธรรมดา
บรรยากาศค่ำคืนเป็นอย่างนี้เลยสาวร เมืองทุกสูงใหญ่
ไทยแลนด์โอ้โห สวยมาก โอ้ย สดสดอุ้ย ผู้คนเต็มรถเลยทุกคน โอ้
โมเมนต์นี้บอกว่าสุดยอดนะสาวรเนาะ
ว้าว มันยาวๆเลย
จากมุมนี้สาวรเคยมาตอนช่วงกลางวันนะสาวร
แม่นแม่น
วันนี้จะพาสาวรมาชมช่วงกลางคืน
โห
จะเห็นบรรยากาศกลางคืนว่าจะเป็นยังไงสาวร สาวรฝั่งนี้สาวร
โอ้ย โห ทุกคน
เราจะมองเห็นเหมือนผู้คนที่กำลัง
จุดนี้เนาะ
ขึ้นจากชั้นใต้ดิน
โอ้โห
แล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินในสาวร
โอ้โห ทุกคนบ่ธรรมดา จุดนั้นเนาะแม่นบ่บาโบ
แมน
ที่คนลงไปชั้นใต้ดินเนาะทุกคน จะมี MRT ของเมืองไทยเนาะเป็นรถไฟชั้นใต้ดินทุกคนเอ้ย อยู่ข้างล่างถนนนี่เป็นเมืองใต้ดินทุกคนสุดยอด ไทยแลนด์ ทุกคน
เดี๋ยวเราไปชมถนนช่วงกลางคืนว่าจะคลึกคลื้นขนาดไหนสาวรเอ๋ย ตรงแยกอโศกมนตรีและถนนรัชดา
สวยมาก โอ้ เบิ่งตึกทุกคนหลายแฮง
กลางคืนก็จะเป็นวิวหนึ่งนะสาวร
สวยมาก แม่น
สวยอีกวิวหนึ่ง
นี่เนาะทุกคน คนหลายหลายเมืองไทย โอ้โห
คนหลายบ่
หลายแฮง คนหลายแฮง
ถ้าบ้านเฮาคนหลายแบบนี้มันงานอีหยัง
เป็นงานบุญงานอย่างจักอย่างเนาะทุกคนเนาะ
แต่เมืองไทยหลายเสมอเด้สาวร้
โอ สุดยอดเลยเมืองไทย ป๊อดคนหลาย
สาวรอยากให้เบิ่งฝั่งนี้
ไปเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง ทางฝั่งนี้ทุกคน ในยามค่ำคืนเนาะ สาวรเคยมาถ่ายจุดนี้ตอนกลางเว็นเนาะทุกคน หรือว่าตอนกลางวันนั่นเอง นี่เนาะทุกคน
คือวันนี้อยากให้สาวรเห็นบรรยากาศค่ำคืนของเมืองไทยว่าเป็นอย่างไรสาวรเอ๋ย
ว้าว
ตึกที่สูงใหญ่ผู้คนที่กำลังจะข้ามถนน ให้เห็นถึงความมีระเบียบของผู้คน
โอ้โห
สาวร
ว้าวทุกคน
มองจุดนี้มันสาวร
สวยมาก
อยากบอกเลยว่าอลังการพี่น้องเอ้ยนะ
โอ้ ว้าว สุดยอด
สุดยอดเนี่ยคือยังคนหลายบ่
คนหลายขนาดบ้าที่สำคัญมีแต่สาวต่างชาติทุกคน
มีแต่ฝรั่ง
โอ้โห โอ้บ่ธรรมดา
บรรยากาศค่ำคืนเป็นอย่างนี้เลยสาวร เบิ่งตึกสูงใหญ่
ว้าวโอ้โห ไทยแลนด์ทุกคน
เดี๋ยวจากจุดนี้จะพาสาวรขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนสาวร
โดย
เดี๋ยวลองเบิ่งว่าจะเป็นบรรยากาศตื่นเต้นขนาดไหนเนาะ ไป
ไปกันเลย
หลายๆครั้งที่บาวบัวเคยมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าอยากให้สาวรได้มาเห็นบรรยากาศยามค่ำคืนของ จุดนี้นะฮะแยกอโศกก่อนที่จะขึ้นไปบนสถานีนะฮะรถไฟฟ้า BTS นะฮะ สถานีอโศก วันนี้จะพาสาวรมาชมความเจริญสาวร
โอ้
ฝั่งนี้เลย
โดย
นี่คือมุมสูงของรถไฟฟ้า BTS สถานีอโศกนะครับ และวินาทีแรกที่สาวรจะได้เห็นความเจริญของเมืองไทย สาวรจะเป็นยังไงนะ
มือถือมีปัญหาถ่ายไม่ได้เนี่ย ได้ลบรูป โอ้โหทุกคนสวยมาก
สวยมากแล้วมากบรรยากาศมืดๆ
อุ้ย ยามค่ำคืน ก็สวยอีกแบบเลยทุกคนเนาะตอนสวยสาวรมาเห็นแล้วก็แบบก็สวยอลังการทุกคนแต่เมื่อคืนมันจะเห็นแสงไฟดิ เนาะแสงไฟยิ่งสวยเลยทุกคน โอ้โหว้าว รถหลายแฮง โอ้โห เมืองไทยเนาะเมืองบ่ยอมรับอีหลีทุกคนเนาะ
แบบว่าเห็นแล้วคือคืนตลอดเนาะสาวรเนาะ
โดย
แบบคือจังแบบบ่ง่วงนอนเลยเนาะที่เห็นเนาะน้องเนาะ
<laughs> สุดยอดเลยทุกคน
นี่ตึกนี้สาวร
โอ้
วันนี้เพิ่นมาเปิดไฟสาวร
ว้าวขนาดบ่เปิดไฟก็ยังสวยทุกคนเราได้เบิ่งสดๆแบบนี้ สวยมาก
คือจุดมุมนี้สาวอนจะได้เห็นรถไฟที่แล่นมาจาก
ทางนี้บ่
พร้อมพงษ์ในสาวอน
ว้าว
นะ
และเราต้องขึ้นสายนี้บ่
แม่นถ้าต้องขึ้นซ้ายนี่เพื่อกลับภาษาวอนเนาะ
แม่น อา โดย
และจุดนี้คือจะบอกได้เลยว่าเห็นความงาม และเห็นความตื่นเต้นอีกหนึ่ง
โดย
สถานที่
แม่น
มื้อนี้ได้ไปไสมา
ไปสวนสาธารณะแล้วกับสวนสาธารณะหยังสวรบ่จื่อชื่อ <laughs> เบญจกิติ
สวนเบญจกิติ สาวอนเห็นอีหยังแหน่
เห็นน้ำเห็นป่าเห็นแบบสะพานเห็นผู้คนหลายทุกคน แล้วก็เห็นสิ่งที่เราบ่เคยเห็นหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้โฮ
เอาเป็นว่าเห็นความเจริญของเมืองไทย
แม่นทุกคน
และมื้อนี้สาวอนก็ได้เก็บอีกหนึ่งความประทับใจเนาะ
โดย
หลังจากที่มื้อเว้นสาวอนก็เคยแหละมาถ่ายจุดนี้
เคยมาถ่ายจุดนี้ทุกคน ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าเมื่อคืนมาแล้วเห็นแสงไฟแล้วยิ่งสวยทุกคน มีแสงไฟแบบแจ้งสว่างทุกคนเอ๊ยเนาะเมืองไทยเมืองมีไฟทุกคนเอ๊ย
เมืองมีไฟอีกแล้ว
มีไฟทุกคนเหลียวไปไสก็มีแต่ไฟทุกคน โอ
คือมีสโล้แกนหนึ่งที่สาวอนมักเว้าอีเด้
อืม
Hello Thailand จังซี่
โดยแม่น
และตอนนี้สาวอนจะได้เห็นรถไฟที่แล่นมาเด้
โอ้โฮนี่กำลังมาแล้วทุกคน
อันนี้รถไฟ BTS เด้สาวอน
แม่นบ่ นี่เนาะทุกคนว้าวมาแล้วทุกคน
แบบใกล้ๆเลย
โอ้โฮ สดๆเลยทุกคนเรียวๆเลย ว้าว ไทยแลนด์โอ้โฮ สวยมากโอ๊ยสดๆอุ๊ย ผู้คนเต็มรถเลยทุกคนโอ้
โมเมนต์นี้บอกว่าสุดยอดนะสาวอนเนาะ
ว้าว มันยาวๆเลยทุกคน โอ้นี่เนาะเมืองไทย โอ้โฮรถไฟมีรถไฟเข้ามาแล้วไอ้โบ้
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้สาวอนได้เห็นในสาวอน ความเจริญของเมืองไทยน้องอย่าเขาไปเส้นเหลืองเด้อน้องเด้อ เส้นเหลืองเนี่ยห้ามเขาไปไกลเด้อเพิ่นหมายเขาไกลเส้นเหลือง
อาโดย
นะ เนี่ยคนหลายบ่น้อง
คนหลายแฮง
หลายบ่ สาวอน ฟังนี่น้องเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อา
ถ่ายรูปให้สาวอนเด้ และฝั่งนี้อยากให้น้องมาเบิ่งฝั่งนี้
โดย
คือจะมองเห็นตึกเทอร์มินอล 21 เห็นห้างเด้
ว้าวโอ้ มุมนี้แบบ เห็นได้ชัดเลยทุกคน
ทางใด
สวยมาก โอ้โฮ สวยนะ
คือความพิเศษความอลังการที่สาวอนได้เห็นนะนี่รถไฟกำลังไปสาวอน
ว้าว โอ้โฮ
ก็มีประเทศไทยนี่แหละประเทศเดียวที่ทำให้เราได้เห็นและก็ได้สัมผัสเนาะสาวอนจื่อได้บ่จุดที่เราไปจุดนั้นจะเป็นเหมือนมี ลานจอดรถได้สาวอน
ลานจอดรถอยู่ไส
ที่เราไปบางตอนก่อนหน้าที่เราเคยถ่ายคลิปเด้
อ๋อ นั่นบ่ลานจอดรถที่ว่ามีหมายให้เฮาฮู้ว่าว่างจากคันบ่โอ้โฮ
แมน แมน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  ก็ถือได้ว่าเป็นความเจริญที่สาวรได้เห็นและสัมผัสด้วยตาตัวเองนะสาวรเนาะ
โดยสุดยอดเลย Amazing Thailand
ก็อยากให้สาวรขอบคุณเมืองไทยที่ทำให้เราได้มาเที่ยววันนี้
อื
สิ่ง
ม
ที่ลืมบ่ได้เลย เนาะ
นั่นแหละเราก็ต้องขอขอบคุณเนาะเมืองไทยที่มีสถานที่สวยๆงามๆให้เราได้เห็นได้ชมเนาะทุกคน สิ่งที่เราบ่เคยเห็นเราก็ได้มาเห็นอยู่เมืองไทยโอ้โฮคือสุดยอดอีหลีอันนี้เราต้องแบบ สิว่าจั่งใดเนาะเรามันคือความจริงเนาะทุกคนเราบ่เคยเห็นเนาะเรามาได้เห็นในเมืองไทยเราก็ตื่นเต้นเราก็ว้าวทุกคน นี่แหละโอ้โฮเมืองไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์ทุกคนเว้าได้คำเดียว
ว้าวไทยแลนด์ ต้องว่าใส่คำว่าว้าวไทยแลนด์เปลืองอีหลีเปลืองคักเลย
เปลืองมากเลยกับคำว่าสวย
อ่ะ อ่ะ
เปลือง
อายขอบใจน้องเลยขอบพระคุณน้องวอนหลายๆที่
เลย
มาสร้างสีสันมื้อนี้มายืนยันความเจริญของเมืองไทยนะฝากไปเนาะพี่น้องท่านท่านไหนอยากมากก็ติดต่อหรือว่ามาหาบาโบได้จะพาไปเที่ยวเนี่ย
อ๋อ โดย
ฝากน้องวอนน้ำเนนนะฮะสาวอนชาแนลเนาะ
โดย สาววอน Channel ทุกคนฝากกดติดตามเนาะ
และก็ มีการกดติดตามและมีอะไรนะไอบู
กด Super Thanks ได้เนาะทุกคนเนาะ
Super Thanks ด้านล่างเนาะทางช่องสาวอนตอนนี้ถือว่ายังอยู่ไทยอีกหลายมือบ่
โดย อ่าน่าจะ
หลายมือเนาะ
โดยน่าจะ
ไปเดี๋ยวเขาจะเดินทางกลับแล้ววันนี้สาวอนเนาะพร้อมหรือยัง
โอเค พร้อมแล้วไป
ไปกลับบ้านสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย